สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มามืดหน่อยเนาะ กว่าจะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะคะ ก่อนไปดินเนอร์เนาะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศที่พักก่อนนะคะ สวยมากๆเลยทุกคน เห็นไหม เห็นไหม พาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ เหมือนในฝันเลยค่ะ ที่คิดไว้อยากได้แบบนี้ ก็หาหลายที่เหมือนกันนะคะ กว่าจะมาเจอที่นี่ จะอยู่ ติดน้ำเลยค่ะ ติดทะเลเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนาะจะมาไลฟ์ให้ดูว่า มันสวยขนาดไหน อันนี้ก็ดูบรรยากาศตอนค่ำคืนไปก่อนทุกคน สวยแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยทุกคนดูไปนะ ถ้าใครมานะที่พัทยาก็ <laughs> พูดผิดมาเกาะล้าน ก็ลองแวะมาพักที่นี่นะคะ แวะพักที่นี่ได้ เพราะว่ามันจะมีดาดฟ้าข้างบน เดี๋ยวพาไปชมดาดฟ้าข้างบนด้วยค่ะ ห้องพักนะคะ ไม่แพงนะคะ 2,000 กว่าบาทนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ห้องพักไม่แพงถูกมากๆอยู่ เขาเรียก เดี๋ยวใส่ในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งราชาวดี รีสอร์ท เดอะมูนไลท์อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะทุกคนจำไม่ได้เนาะจำไม่ได้ ดูสิข้างหน้าห้อง คือสวยมากๆ สวย สวยแบบประทับใจมากๆค่ะทุกคนมันเหมือนฝันเลยอะน่ามากับผู้เนาะน่ามาแบบใครใครนะ ใครมากับคู่ก็จะ สวีทได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาดูนะคะ เราขึ้นทางลัดนี้เถอะ จะพาขึ้นทางจะพาขึ้นดาดฟ้านะคะทุกคน เอ๊ะแต่ไม่แน่ใจว่าเปิดไฟตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวพาชมตอนกลางคืนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ ไปมืดๆเป็นเพื่อนกันค่ะ กลัวผี <laughs> เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเปิดไฟตรงไหน ตัวเองเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ย อยู่ติดน้ำทะเลเลยทุกคน แบบบรรยากาศใช้ได้เลยบรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาขึ้นบันได ถ้าตอนกลางวันจะยิ่งสวยกว่านี้ค่ะ ทุกคนถ้าใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้อยากสูบอยากดูดอากาศที่มันบริสุทธิ์ดีดี มาเลยค่ะมาเลยมา นี่เนาะ เนี่ย <laughs> ตรงที่เราอยู่อะลืมเปิดไฟทุกคน นี่นะ เนี่ย ข้างบนดาดฟ้าข้างบนดาดฟ้าก็จะมี ห้องของใครของมันก็เดินขึ้นมาข้างบนมันก็จะมีเป็นล็อกๆนะคะทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวถ้าตอนเช้ามีเวลาจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะสวยมากๆสวยจริงๆค่ะทุกคน ใครว่างก็มานะคะ ที่เกาะล้านจ้ะเธอเกาะไอ้ตรงนี้สวยมากๆเลยมันติดทะเลเลยนะ แล้วมันก็จะมีดาดฟ้าข้างบนแบบว่าโคตรโรแมนติกอ่ะน่ามาดิ้งอ่ะอยากมาไหมล่ะเดี๋ยวตัวเองมาเหรอเรามากัน อยู่ตรงเกาะล้านแล้วก็ หาดอะไรนะมันจะติดหาดนวล เดี๋ยวจะลงในคอมเมนต์ไว้ให้ถ้าใครสนใจเนาะ ห้องไม่แพงค่ะบางแต่อันที่มันติดหาดแสมอ่ะมันมีห้องแค่ ที่พักที่เดียวแล้วก็ไม่ค่อยไม่สวยมันอยู่ มันไม่มีวิวแบบนี้ อันนี้เหมือนในฝันเลยค่ะ คืนละ 2,300อยู่ตรงนี้นะ ห้อง 2,300 ห้องสวยสะอาดมากเราลงไว้ในอัลบั้มรูปไว้ ดีกว่าที่อื่นจริงๆเพราะว่าที่อื่นน่ะเราจะต้องไปหา หาดเล่นไปหาวิวสวยๆได้กลับมาจัดเลยไม่แพงเลยแล้วก็ เช่ารถ300ก็ขี่ได้เลย เช่ามอไซค์เนาะ เช่ามอไซค์ตรงตลาดอะ เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย เนี่ยตัวเองดูดิ ดาดฟ้ามันก็มีเป็นของห้องใครห้องมันนะเพื่อนเพื่อนถามเดี๋ยวนางจะมา ทุกคนมาสู่บรรยากาศมาเที่ยวด้วยกันเนี่ยก่อนไปดินเนอร์นะอยากให้ทุกคนมาชมบรรยากาศที่นี่เนาะ ความสุขหาได้ง่ายๆรอบตัวเรานะคะไม่มีผู้โสดก็มีความสุขได้ค่ะโสดก็อิสระค่ะก็ไม่รู้ว่าเปิดไฟตรงไหนนะคะ
ไม่ใช่รายการคนอวดผี
แต่ตอนขึ้นบันไดก็กลัวผีบอกทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปไหนมาเป็นเพื่อนกัน
ดีมากค่ะทุกคน ต้องมาดูตอนเช้าดีกว่า
เนาะ โสด ชีวิตโสดอิสระชีวิตดีดีขายออนไลน์มันดีอย่างนี้นี่เองขายออนไลน์นะคะถ้าเกิดทำงานประจำอย่างเดียวนะไม่มีเงินเที่ยวเงินไม่พอใช้มาทำงานออนไลน์โอ้โหจะไปไหนก็ไปได้ค่ะ อยากเที่ยวอยากอิสระอยากไปเที่ยวกับเราก็เข้ามาขายนะจ๊ะคุณจะขายอะไรก็ได้ งานขายคืองานของผู้ให้ผู้สร้างค่ะงานเสกสร้างเนรมิตเงินเนาะ เพราะงานขายนี่แหละคืองานที่เราหาเงินได้ง่ายที่สุดเงินมันไหลเข้าทุกทิศทุกทางค่ะทุกคนดูนะ เห็นไหมบรรยากาศสวยมากๆข้างล่างก็สวยเต้งข้างล่างก็มีมันมีอาหารเช้าให้ด้วยนะ ใช่อยู่ติดทะเลแต่ว่ามันไม่ได้ติดหาดเราขับมอไซค์ไป ไม่ไกลหรอกคนขับมอไซค์เป็นอ่ะไม่ต้องกังวลเอาขอแค่ที่พักเราสวยเรามองเห็นทะเลเราเห็นวิวแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆแต่ห้องที่อื่นน่ะมันจะแบบว่ามันก็เหมือนอยู่บ้านน่ะมันก็เหมือนเช่าห้องอยู่ธรรมดามันอยู่ไกลมองไม่เห็นทะเลแบบนี้อันนี้นะมันติดเลยและมีคนมาตกปลาด้วย <laughs> ลงทางไหนคะท่าน เดี๋ยวจะไปดินเนอร์แล้ววันนี้เนาะกว่าจะ อาบน้ำเสร็จเนาะมันก็มืดแล้วทุกคน อย่าเพิ่งหนีนะกลัวค่ะ กลัวมืดจังเลยเนี่ย ทุกคนเห็นอันนี้ไหม เห็นทะเลไหมคะ เนี่ยอยากมีชีวิตดีดี จงเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ <laughs> คนหรือผีอันนี้นางฟ้านะคะ ขอบคุณค่ะ
จะรู้สึกว่า
อ่ะ พี่แพร
มันได้มายังไงโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่แบบ
เนี่ย ที่พักที่นี่สวยมาก
อิจฉาคนอื่น คุณก็จะไม่ได้ดึงดูดได้อะไรได้นะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นคือ
เมียวเมียวมีแมวด้วย ใครจะไปดินเนอร์กับเราสองคน
ถ้าคุณอยากรู้กฎแรงดึงดูดนะคะ คุณจะต้องตัดพวกนี้ออกไปให้ได้นะคะ ทุกคนค่ะ
ห้องนะ ดีมากๆเลย
มาดูห้องกันเลย
ยังไม่เสียบไฟ เอ๊ะครูไมมินทำอะไรคะ ปันทันแทน ดูนะ
นะคะทุกคนค่ะ
ก็ ของมันก็จะเยอะๆหน่อยนะคะก็จะรกๆไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
ก็จะมากันสองสาวนะคะ จะมากันสองสาวเนาะจะเป็น
น่าอยู่ไหม
สาวโสดค่ะเอาไลน์มากันสองสาวนะคะ
น่าอยู่ไหมคะ อันนี้คือนางฟ้าสองคนนะคะ
ห้องสวยนะคะทุกคนค่ะ นางฟ้าสองคน
มีนางฟ้าสองคนอยู่ในห้อง
นางฟ้าสองคน เพราะว่าวันนี้เราใส่ชุดกันสีขาวกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เราแต่งสีขาวกันเลย แล้วทีนี้ก็จะมีระเบียงออกมาตรงนี้เนาะ
สวยมาก สวย
จะมีระเบียงออกมาตรงนี้
เดี๋ยวจะให้ดูระเบียง
แล้วก็จะมีชั้นข้างบนเมื่อกี้ค่ะ
เนี่ย
ที่เราขึ้นไปกันเมื่อกี้
มีตู้เย็น
แล้วตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะมองเห็นทะเล
เห็นเสื้อผ้านะคะ
นะคะ
นี่ แล้วก็มีบันไดขึ้นเป็นของ ส่วนตัวเลยค่ะ
สวยไหมคะทุกคน
สวยไหมสวยไหม
สวยเนาะ อยากจะมีชีวิตดีๆนะคะ อยากจะดึงดูดอะไรได้ดีๆ อยากจะดึงดูดอะไรง่ายๆ คุณก็จะต้องเป็นคนที่ คิดบวก
แล้วก็ หาดนี้จะมีที่เที่ยวด้วยนะ
คิดบวกมองโลกในแง่บวกนะคะ
โอ้ยล้ม
เห็นคนอื่นเขาได้ดีเราก็ชื่นชมเขา
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะไม่ได้บ่นอะไรเอ้ยพี่ต้นคิดถึงน้องละสิ
ชื่นชมเขาแล้วก็ดูดเขาไปเลยว่าคุณนั้นอยากที่จะ มีชีวิตแบบนี้เหมือนเขาคุณเห็นคนอื่นเขาได้ดีคุณก็จะต้องชื่นชมเขา
ไม่อ้วนหรอกแค่อวบ <laughs> ไม่อ้วนเขาสวยพี่ต้น
ชื่นชมไปกับเขาด้วยไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเห็นคนอื่นคือถ้าสมมุติว่าถ้าคุณอยากได้เหมือนเขาเนาะ
นะ เดี๋ยวจะ
ถ้าคุณเห็นคนอื่นเขาได้ดีคุณห้ามอิจฉานะคะ
ถ้าใครเข้ามาชมไลฟ์นี้นะครูมิ้นจะมาแจกเคล็ดลับดีๆ
คุณจะมีแต่ว่าจะต้องชื่นชมและก็ยินดีกับเขาแล้วก็บอกจักรวาลด้วยว่า
เคล็ดลับดีๆทำอย่างไรให้เรา รวยทำอย่างไรให้เรามีความสุข ง่ายๆเลยค่ะคุณอยากรวย คุณอยากมีความสุขคุณอยากมีชีวิต และหน้าตาชีวิตของคุณเป็นแบบไหน จงเอาตัวเข้าไปใกล้คนแบบนั้นเพราะอันนี้ครูมิ้นทำมาแล้วและมันก็กำลังจะสำเร็จขึ้นทุกวันทุกวันมันได้มันดึงดูดได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการนะ คือตอนแรกครูมิ้นนะ รู้จักกฎแรงจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะ แล้วครูทุกคนครูรุ้งและก็ครูในทีม ที่ขายแบรนด์ดิเชตเขาก็จะบอกและแนะนำว่าอยากรวยเข้าใกล้คนรวยอยากสำเร็จให้อยู่ใกล้คนสำเร็จ เพราะทุกความสำเร็จเขาจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ เหมือนทิ้งรอยเท้าให้เราก้าวเดินคุณอยากเดินตามใคร คุณอยากเดินตามคนล้มเหลวไหมถ้าเราล้มเหลวเมื่อไหร่ไม่มีใครติดตามเรานะ ไม่มีใครอยากดูชีวิตของคนล้มเหลว เพราะถ้าใครประสบผลสำเร็จเราก็อยากจะเป็นแบบนั้นอยากเป็นเหมือนเขาแต่มีหนึ่งข้อห้ามอิจฉา ตัดออกไปเลย <coughs> คุณจะต้องตัดความอิจฉา และจง <coughs> I love you <laughs> I love you นะ ก็จงชื่นชม ชื่นชมยินดี นะคะ ชื่นชมยินดีกับเขา และเราก็ จะดึงดูดเหมือนชีวิตของเขามาเลย <coughs> มันจะต่างนะคะต่างกับคนที่อิจฉา ริษยาอยากได้ของเขาอันนั้นคุณจะไม่สำเร็จคุณจะไม่ได้เลยแต่ถ้าคุณเปลี่ยนขั้วอารมณ์นะใครที่รู้กฎแรงดึงดูด เปลี่ยนทัน เปลี่ยนเป็นชื่นชมยินดีแล้วก็บอกว่า จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่งความเป็นไปได้ส่งหลักฐานความเป็นไปได้มาให้เราคนอื่นทำได้คนอื่นสำเร็จได้คนอื่นรวยได้สวัสดีท็อปคิดถึงจังเลยท็อปเมื่อไหร่จะมาพัทยา นอกเรื่องนิดนึง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว เราจงชื่นชมยินดีด้วยหัวใจของเราที่บริสุทธิ์นะคะ และคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้อย่างเช่น คนนั้นขายดีจังเลยอุ้ยดีใจจังเลยขายดีขายดีเนาะโน่นนี่นั่นคือเราดีใจจริงๆเราชื่นชมเขาจริงๆอย่างเราเห็นคนอื่นสวยเราก็ชมว่าเขาสวยเราก็สวยค่ะถ้าเรามองเห็นความสวยของคนอื่นเราก็คือคนสวย และยิ่งเราชื่นชมตัวเองทุกวันฉันสวยฉันรวยฉันเก่งฉันหุ่นดีฉันหน้าตาเด็กลงทุกวันทุกวันคุณลองพูดแบบนี้ทำแบบนี้ทุกวันนะคะ มันก็จะกลายเป็นคนคนนั้นเลยคุณเคยลองสังเกตไหมถ้าคุณยังบ่นว่าเฮ้ยอ้วนว่ะกูอ้วนหน้าไม่สวยโน่นนี่นั่นย้ำไปเหอะเพื่อนก็บอกมึงอ้วนนะ กับอีกคนหนึ่งเฮ้ยกูสวยอ่ะกูสวยก็พูดทุกวันอ่ะสวยโน่นนี่นั่นคือดีทุกอย่างเพื่อนก็มันก็เป็นการดึงดูดไปอีกอย่างหนึ่งคือกฎของแรงดึงดูดมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อะไรมันจะเป็นไปตามคำพูดของเราเสมอพูดซ้ำๆย้ำๆมันจะได้ และชีวิตครูมินนะที่ดึงดูดได้คือชีวิตตอนนี้ขายของก็ดีขึ้น เราอยู่ใกล้คนแบบไหนเราเป็นคนแบบนั้นจริงๆค่ะทุกคนถ้าอันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆที่อยากจะบอกนะ เราจะต้องอยู่ใกล้คนที่เราอยากจะให้ชีวิตเราเป็นอย่างนั้น เหมือนครูมิ้น เห็นพี่มหาเศรษฐีพี่แพรรี่นะคะวิดีจังเลยไม่ทำงานตอนแรกพี่แพรรี่เขาก็ อยากทำงานแต่ว่าเขาหางานแล้วแบบที่ไหนก็ไม่รับก็เลยแบบเขาเขียน master list ไว้เลยสงสัยจักรวาลจะส่งคนแบบว่ามาดูแลส่งเงินให้ไม่ต้องทำงานก็ได้เงินเข้าขายของออนไลน์ขายดี ทำมั่งวะพอครูมิ้นทำนะ ได้ตามนั้นเลยค่ะ มีคนส่งเงินให้ จักรวาลส่งเงินให้ขายของได้ ทุกทิศทุกทางลูกค้า เกิดขึ้นหน้าใหม่ทุกวัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากเป็นคนแบบไหนอยากใช้ชีวิตแบบไหนอยากสบายอยากมีความสุขอยากสนุกอ่ะใกล้คนแบบนั้นค่ะแต่ถ้าคุณอยากเครียดอยากเศร้า ชอบบ่นชอบด่าชอบว่าคุณก็จะได้แต่เพื่อนแบบนั้นคุณก็จะดึงดูดแต่คนแบบนั้นมาเนาะ <laughs> ไม่ต้องเรียกไอ้เป้มาหรอก <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้เป็นนางฟ้าครับวันนี้สวยทั้งวันเลย <laughs> เดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้วนะเดี๋ยวจะไปดินเนอร์แล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะรักๆทุกคนนะคะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ